สำหรับคลิปนี้นะครับ เรามาเจาะฝาเบรกกันนะครับ ถ้าคิดลายไม่ออกนะครับ ไม่รู้จะเอาลายไหนนะครับ ก็กลับด้านนะครับ กลับด้านมาดู แล้วก็เจาะไปเลยนะครับ ตามร่องครับ หรือใครมีไอเดียก็วาดเลยครับ ต้องการแบบไหนนะครับ วาดรูป แล้วก็ใช้โรตารี่นะครับ ใช้โรตารี่หมุนไปตามที่เราวาดไว้นะครับ เดี๋ยวจะถอดมาให้ดูนะครับ ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เอาคร่าวๆก่อน หยิบดุมมาเบิ่ง ฮะ ดุมหน้าตัว
ดุมหน้า
เออ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นะครับ อันนี้ไม่มีไอเดียอะไรนะครับ เจาะทำตามร่องข้างในนะครับ คือง่ายๆนะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากมายนะครับ ลูกค้าบอกว่าตามใจช่างนะครับ ส่วนดุมหน้านะครับ ดุมหน้าก็ ถ้าจะทำก็เจาะได้หมดนะครับ ตรงนี้เจาะให้โล่งไปเลยนะครับ ไล่เบานะครับ ก็ใช้โรตารี่ตัวนี้นะครับ ใช้ทำนะครับ ข้างในก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วแต่ไอเดียครับ ไม่ตายตัว โอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ ใครชอบก็ขุดตะไคร้มาเลยนะครับ โอเคครับ